ไปแล้วสองยิงลูกนี้ เอ้ยเลียดเลยลูกนี้
ยิงกันขนาดนี้
Subscribe to my channel.
เอาเลยเอาเลย เอ้ยไม่ใช่ของเรามันมันไปที่น็อต น็อตล็อกไปสวยลูกนี้น็อตกระชากไป น็อตแต่บอลไปเอ้ยเอ้ยตกใจ บาสได้บอลอยู่บาสเอ้ยไปมอนมอนไปแล้วแต่บอลยาวไปเอ้ยก๊อฟมอนยังได้อยู่มอนกระชากไปมอนล็อกมอนเฮียอะไรไม่ได้ระวังโดนเบียบนะระวัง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  เจ็บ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 ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
อยู่เวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเล่นไปก่อนมันเล่นไปก่อนให้มันเล่นก่อน มาทีมมันเองไม่เป็นไร เอ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่เพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บ
เพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บ
เอ้ยแป๊บนึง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 อยู่เวลาแป๊บนึง
ไม่เป็นไร ขายเอ็กเหรอ
ไม่ใช่เอ็กอยู่นู่น
อ๋อเออเป็นเอ็กเล่นต่อเลยไม่มีความหมาย
เอ้ยนุกไม่ไหวเหรอนุกนุกเจ็บเลยไอ้พริกเปล่าพริกเปล่าเอามา เอาน้ำแข็งประคบหน่อย
ยืมตัวหนึ่งใครลงไปเลย
แพทย์แพทย์แพทย์มีน้ำแข็งเปล่า เอาน้ำแข็งประคบเปล่าท็อปเอาให้ให้น้องหน่อย มาที่ไต สนเหรอเอ้ยเดินได้เดินได้โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องประคบแล้วเดินได้
เดี๋ยวกลับไปเจ็บที่บ้าน
เออเขาไปเจ็บที่บ้านฮึบไว้ เอ็กลูกนี้โอ้โห มันตัดไปได้
โอ้สบายใจอาร์เซนอลก็เสมอต่อบอกยิงก็เข้า
เออมงก็ได้ แต่อย่าเปิดเข้าไป เตะเปิดมาลูกนี้ฟองสกัดไม่ได้ ไอ้เหี้ยข้างเดียวกันนี่ มันจะสกัดฟองไปแล้วยกมาให้กับเต้ เบิ้ลมาฟองน็อตสกัดลูกนี้เข้ามือหรือเปล่าเข้าออกหลังไปเลย มาแล้วมาที่มี่ มี่ไปคือหลังมา ที่บาส บาสกระชากแล้วบาสแทงมาไตไตแปรไปลูกนี้ย้อนหลังมี่นิดเดียวโอ้ยมีบอกม้วนอยู่ม้วนอยู่ ขึ้นมาแคทแคทเปิดเอาติดบาสบาสยิงเลยลูกนี้เซฟไปได้เป็นไงบ้าง
แข็งไหม
ซนเปล่า
ไม่เป็นรอยนิดนึง
โอเคโอเควันนี้เจ็บหลายที่นะวันนี้ วันนี้ วันนี้มาคุ้มเลยเจ็บทั้งแขนทั้งทั้งขาเลย ถือว่าได้อะไรกลับบ้านไปวันนี้ ไปแล้ววันนี้น็อต น็อตให้ไตไตกระชากขึ้นไป ไตออกขวามาม่อนมันยิงเลยลูกนี้โอ้ยแปรแปร กึ่งยิงกึ่งผ่าน แค่จะเปิดเรามาให้กับฟรอง ฟองไปแล้วให้เต้เต้กลับมาฟองฟองแต่ยังถลามอยู่ยังได้อยู่เปิดจะย้อยเอ็กโอ้โหลูกนี้เกือบเข้า ทีมด่วนอยู่ปะ
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วไม่มาโดนปลดนะบอก
ไปย้ายอยากย้ายป่ะบอกงี้
อย่าอย่าอย่าที่นั่ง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 
บอกพี่มีพี่มีรถกระบะ ไปที่ไต ไตไปแล้ว ไตขึ้นหลังมาบาส บาสเปิดออกขวามามี่สวยมี่จับบอลก่อนเฮียกูคิกไงไม่รู้เฮียออกแล้ว
ไอ้ออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว
โอ้โหจะมากูคิกเกิน มาที่ฟองฟองแตะให้
เฮ้ยสวยบอล
ฟองยิงเกมเซฟไม่ได้ ม่อนคือหลังไปเกม ไอตัวนี้ร้ายเล่นเล่นได้ทั้งโกทั้งกลาง ไปแล้วม่อนอ่าให้เต้เฉยเลย
เหลือเกิน
เอ็กยังไงเอ็กยิงบทลูกนี้เข้ามือเกม
แน่นอน
ไปไปที่บาส
เครื่องเพิ่งร้อนตอนนี้ใช่ไหมครับ
โอ้ตั้งใจตอนแรกก็ไอ้ผัด
เอาบาสทำบอลลั่น ท็อปสองให้เต้
นี่คือเป็นสูตรเลยใช่ไหมที่มองหน้ากันเลย
เอ็กเอ็กแล้วครับดอกสวยตรงนี้ ฟอง
เอ้ยแต่ก็ต้องยกเครดิตให้กับตัน
ฟอง โดนสกัดออกไปได้มอนสกัดได้ตรงนี้
ไอ้เออถ่ายทันเปล่าถามก่อนถ่ายทันหรือเปล่า
เออแม่งไวแม่งรู้ถ่ายทันมั้ยนะลูกนั้น
ไอ้เหี้ยจังหวะอ่อนอย่างนี้สวยถ่ายไม่ทันละมึงฮาเลยไอ้เหี้ย
เออลูกแม่งไวเกิน
ร้องไห้ด้วยอ่ะ
ไปแล้วครับลูกนี้ ท็อปบังไว้ได้เข้ามือแคทไป
ตอนแรกจะเปิดเข้า
แคทมาที่เต้
โดนโดนบังต่อถอยออกไปพอดีเลย
เต้มาท็อปสอง
ถอยถอยออกข้างหลังสองไปไม่แล้วเขาไม่ตามมาประกบ
ท็อปกระชากไปแล้ว ท็อป ยังไงท็อป
เขาหมดไงเขาหมดไง
ท็อป
โยซีเขาหมดไง
ท็อปคือหลังมาก่อนมาให้ก๊อฟ
หน้าประตูไง ตอนแรกเฮ้ยเปิดไม่เข้าแน่เลยอะเต้ออกมาตัดแน่นอน
ก๊อฟออกขวาให้เต้ เต้มาให้ท็อป ท็อปเปิดลูกนี้
เฮ้ย
ไม่ไอ้ไอ้เกมแม่งแบตได้อีกแล้ว
เจ็บข้อมือเปล่า
เจ็บเจ็บวันนี้เจ็บ
แต่แปะเลย
เกมบอกไม่เป็นไรเซฟได้ถือว่าเซฟได้ไปมี่ มี่คือมาที่ม่อน
ถ้าใครถ่ายแค่เกมอ่ะ
ม่อนแทงทะลุติด บาสบาสได้บอลอยู่บาสไปติดลูกนี้ออกข้างไป
แล้วทีมมันถ่ายคนหนึ่งวะทีมสีดำอ่ะมันครบแล้วไม่หรอ
ทีมสีดำมันครบดิ
แล้วไม่เอาหนึ่งสอง
มันมันยืมโก
อ๋อ
อ๋อก็ลงแล้วเนี่ยไอเกมก็ลงแล้วนี่
โทษที
ฟองฟองล็อกลูกนี้ฟองเปิดให้เอ็กเอ็กยังไงใหญ่กว่าเอ็กไหลมาเตะลูกนี้ยิงอุ้ยบล็อกไว้ได้ ดูเวลาด้วยดูเวลาด้วย
ได้อยู่ได้อยู่อีกสามนาทีครับ
อีกสามนาที มาเต้บังไว้เต้ม้วนแล้วเต้จะยิงล็อกหนึ่งล็อกไปหมาเพื่อนอยู่ออกซ้ายมาที่ท็อปท็อปเอาแล้วโล่งๆท็อปปั่นลูกนี้เกมแม่งเซฟอีกแล้วไอ้ตัวนี้แม่งลาย
ไอตัวนี้อะไรท็อปเนี่ยเหรอ
ไอ้เบอร์เจ็ดไอ้เบอร์เจ็ด ไอ้มาที่เต้เต้ไปที่ X X เปิดลูกนี้ไอ้ตัวนี้แม่งเซฟอีกแล้วไปแล้วโตกลับแล้ว มาที่มี่ มี่เอาบอลลงมีบอกม้วนได้ไปออกขวามาที่ไต ไตปั่นโค้งลูกนี้ติดฉลบไปเข้ามือแคทเลย เอาลูกนี้จะให้ท็อปท็อปยังไม่รู้กัน ท็อปจะล็อกเอาติดไตไตยังไงไตยิงเลยไม่ยอมส่งมี่ด้วยลูกนี้โอ้โหมี่บอกโล่งๆเลย
เข้าไหม
ฟองแล้วฟองจะโต้กลับ ฟองออกขวาติดเอาติดบาสเฉยเลยตรงนี้เอาแล้วมี่
ไอออกได้วะ
มีมีมีต่อส้นบาสบอกไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ไหวแล้ว ไปแล้ว เต้มาให้ฟ้อง ฟ้องก็จะกลับให้เต้น็อตเตะออกไปเลย ท็อปท็อปได้แล้ว ท็อปเปิดลูกนี้ให้ฟ้องฟ้องจะบอลสวยลูกนี้ฟ้องล็อกไว้ฟ้อง เอ้ยยังไง โอ้ยอะไรวะตกใจมึงเนี่ย ไปแล้วไต ไปแล้วบาสหลุดมาแล้ว บาสยังไงบาสแปรลูกนี้ติดแคทเลย ก๊อฟได้บอลอยู่ ก๊อฟจะโตมาแล้วให้เต้เต้โตติดนี่นี่มันมันมันเอาลูกนี้เข้ามือไอ้เกมไอ้ตัวร้าย เกมเปิดลูกนี้พักออกไว้ท็อป
โมยังรออ่ะ
ท็อปยกติดม่อน
โคตรหล่อเลยกูหมดโมงไปนู่นแล้วโมงออกข้างหลังหมดแล้วยังได้อยู่
อีกหนึ่งนาที ไม่เป็นไรไม่มีคนต่อแถมได้นิดหน่อย ก๊อฟก๊อฟออกขวามาให้ท็อป ท็อปมาให้ฟ้อง ฟ้องให้ท็อป ท็อปให้ฟ้อง
ไม่ครับอันนี้อันนี้อันนี้ยิงยังวะ
ยังได้ลูกเตะมุมอยู่
อันนี้ไม่ใครยิงใช่ป่ะ
ฟ้องจะเปิดมา เปิดเอ็กโอ้โห วืดไอ้ ลูกนี้น่าจะได้ มอนจะได้บอลอยู่ มอนยังไงมอนเปิดลูกนี้ไต ยกบอลขึ้นไปก่อนแล้วค่อยเล่นต่อ เป็นสูตรลูกนี้รู้ไปแล้ว น็อตเตะแม่งไปเลยตกใจหมดเลย ไอ้มอนไอ้มอนมอนงงอยู่เจอกระทับ ฮะ แทงไปแล้วนี่ฟ้องโอย เอาแล้วลูกท้ายแล้วหมดเวลาแล้วลูกท้าย บาสยกไปลูกนี้สวยแล้วบาสชากไปแล้ว บาสยิงลูกนี้หมดเวลา
ศูนย์นะครับ
ศูนย์ศูนย์ปะวะ
Subscribe to my channel.